ภาพรีวิวหรือ testimonial ความน่าเชื่อถือจากประสบการณ์จริง เราจะเห็นว่าโพสต์ประเภทที่หกเนี่ย เข้าถึงดีมากๆ นั่นก็คือการโชว์ยอดการเข้าถึง โชว์ยอดเหรียญที่จะได้รับ โชว์ยอดเอ่อการเข้าถึงได้เอ่อได้ยอดวิวเท่าไหร่ หรือคอมเมนต์ต่างๆในการแบบมาชื่นชม อันนี้อยู่ใน testimonial ที่เราเรียกว่าโชว์รีวิว นะคะ โชว์ได้นะ ไม่ผิด แต่อย่าบ่อยจนน่าเบื่อ โอเคไหม ครูเคยสอนไปแล้วนะว่า โชว์เหรียญได้ไหมคะ จริงๆ ครูไม่ได้อยากให้โชว์ แต่ถ้านานๆโชว์ โชว์ได้ แต่อย่าแคปเหรียญโชว์ทุกวันน่ะ มันน่าหมั่นไส้มากกว่าน่าชื่นชม เก็ตปะ โชว์ได้ไม่ว่า ทำได้โชว์เลย นานๆโชว์ที แต่ไม่ได้ โอ้โห มันแคปภาพ testimonial ขึ้นทุกวันเลย อันนี้ก็ไม่ไหวนะ อันนี้จากชื่นชมก็จะเริ่มน่ารำคาญ น่ารำคาญ เริ่มน่าหมั่นไส้แล้วนางนี่อะไรเงี้ย <laughs> เข้าใจยัง เข้าใจยังว่ามันเป็นโพสต์ที่มันเป็นการเข้าถึงนั่นแหละ แต่คุณอย่าไปทำมากจนเกินไป มันไม่มีศิลปะ มันดูเยอะ มันดูแบบเกลอ มันดูแบบ น่าเชื่อจริงปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เออ มันใช่จริงปะเนี่ย เออ มันก็ต้องอ้างอิงนิดนึง ใช่ปะ ไม่ใช่แบบขึ้นโพสต์แบบชี้นิ้วกันทุกวันเลย แต่ว่าก็มาเถียงกับครูอีกแหละว่า ก็ขึ้นแบบนี้มันได้ตังค์อ่ะครู ก็ต้องขึ้นแบบนี้ทุกวันปะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ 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 แต่บอกไว้ บอกไว้ว่า บอกไว้ว่า จริตจะก้านอ่ะ เออ มันก็ต้องโชว์อย่างอื่นบ้างไหม โชว์ คืออย่างนี้ คุณจะมาโชว์ความสำเร็จอย่างเดียวอ่ะ ไม่ควรแล้ว ฟังดีๆนะ อย่า อย่าโชว์ความสำเร็จอย่างเดียว ฮิวแมน หรือคน มี วิถีรีวิวที่มันแบบว่า ผิดพลาดบ้างก็ได้ มันจะได้มีความเป็นคนเยอะหน่อย อย่างที่ยกตัวอย่างที่ให้พี่ยุโชว์ว่าถ้าเค้กมันจะไหม้อ่ะ พี่อย่าเสียคอนเทนต์นะ พี่จงถ่ายมัน แล้วบอกกับ follower ของพี่ว่ามันไหม้เพราะอะไร เข้าใจไหม เจ๊ออนจะมาโพสต์ว่าขายดีตลอดเวลาไม่ได้นะคะ เจ๊ออนบ่นบ้างก็ได้ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าที่เราเรียนกันไปเมื่อเมื่อแบบก่อน สองพันยี่สิบห้า อย่างไร หลัง สองพันยี่สิบห้า ครึ่งปีหลังนั้น ทุกอย่างเปลี่ยนแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปต้องบ่นลูกบ่นผัวเอาความเฟลของชีวิต เอามาเป็นดราม่าหน้าฟีดตัวเองตลอดเวลาเสมอสม่ำเสมอไม่ใช่ หมายถึงความผิดพลาดเล็กน้อยที่ไม่ก่อความเนกาทีฟหรือพลังงานลบให้กับผู้ชมบนหน้าฟีด คือความโก๊ะโก๊ะตลกตลก ซื่อบื้อซื่อบื้อนิดนิดหน่อยหน่อยเล็กน้อยพอขำขำโจ๊กโจ๊กพอขำขำ แต่ไม่ได้แบบ โอ้โห พี่จะไปบ่นผัวบ่นลูกขึ้นฟีดไม่ได้อันนั้นหนักไป <laughs> อันนั้นคือแบบหนักไปไม่ได้ให้ทำแต่แต่แบบสมมุติสมมุติทอนตังผิดอย่างเงี้ย ความที่เราเป็น working woman เราเป็นผู้หญิงที่แบบ ทำงานเยอะ ทำงานเยอะแล้วก็ อะไรมีมีมีแบบทุกสิ่งอย่างในชีวิตต้องรับผิดชอบเยอะก็ต้องผิดพลาดเป็นธรรมดาบ้างแหละ เออเขาให้แบงค์ห้าร้อยนะเขาแบงค์ให้แบงค์ห้าร้อยใช่ไหมก็คิดว่าเป็นแบงค์เทาพอเขาให้แบงค์เทาก็หาว่าเป็นแบงค์ร้อยเออเอากับเอากับเขาสิเจ๊ออนอะไรประมาณนี้ในการขึ้นโพสอะคือแบบเรื่องแบบ shot feel ต่างๆในชีวิตเล็กๆน้อยๆขำๆให้มันเป็นสีสันของมนุษย์อะก็ขึ้นบ้างไม่ใช่วันๆนึงแม่งโชว์แต่ testimonial แบบประสบความสำเร็จกูได้พันเหรียญเอากูขายดีกูมีการเข้าถึงเยอะกูเจ๋งกูเก๋าอะไรอย่างเงี้ยบางบางทีมันก็ นึกออกปะ <laughs> นึกออกปะมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีความเป็นแบบมนุษย์ อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยสรุปแล้วชีวิตเธอมันเลิศเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการแบบว่า toxic social เปล่าๆอะนึกออกปะคือบริหารหน้าหน้า feed ตัวเองอะให้มันเป็นมนุษย์ธรรมดาที่น่าที่น่าสนใจ เออ โอเคปะ มนุษย์ธรรมดาที่น่าสนใจ อ่ะเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋มาครึ่งทางแล้วเข้าไปครึ่งทางกันแล้วนะเดี๋ยวไปเรียนย้อนนะเรียนย้อนนะวันนี้มีประโยชน์มากนะคะ ทำตัวเองให้เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่น่าสนใจป่ะแปลว่าอะไรเสน่ห์คุณมีป่ะ ถ้าโพสต์ของคุณไม่มีเสน่ห์เลยอะ testimonial ของคุณก็คือภาพตัวอย่างในการแบบเป็นคุณน่ะ มันไม่ได้มีแบบอะไรแบบ ก็งั้นๆน่ะก็ไม่เห็นมีเสน่ห์อะไรมันเหมือน อ่ะเจ๊ออนจะมาให้จะให้หนุ่มมาจีบเนี่ย เจ๊ไปโชว์สวยอย่างเดียวปะ โชว์โก้โชว์ติงตองบ้างก็ได้ใช่ไหมใช่ปะ เออสวยมักนกตลกมักได้เห็นปะ <laughs> โอเคปะ เออก็ตลกมีบ้างมีอารมณ์แบบเออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยบ้องบ้องติงตองให้คนอื่นเขาเห็นบ้างมันก็ไม่ใช่แบบสมมุตินะครูป้อมแบบมานั่งไลฟ์ให้กับทุกคนฟังอะครูป้อมก็พูดเรื่องวิชาการร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาไม่ได้มีอารมณ์ตลกโปกฮาเลยหรือไม่ได้มีแบบ อะไรมาทำให้นักเรียนแบบสนุกสนานเลยมันก็น่าเบื่อใช่ไหม น่าเบื่อเนาะ น่าเบื่อเออแต่อันนี้ก็คือแบบ เนี่ย นี่คือแบบนี่คือเรานี่คือตัวเราคือภาพรีวิวหรือ testimonial อ่ะมันต้องมีความเป็นมนุษย์ประกอบไปด้วยหรือแม้กระทั่งตัวตนเราที่แบบถ่ายอ่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรใดๆทำโพสอะไรไปให้คนดูเห็นน่ะมันก็ต้องมีความเป็นเราบ้าง ไม่ใช่แบบโหเอาความเคร่งขรึมของวิชาการขึ้นไปเป็นแกนนำของช่องทั้งหมดเลย ซึ่งเมื่อก่อนน่ะมันใช่เราต้องเป๊ะเราต้องเลิศที่สุดในสายนี้ก็จริง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะดีมันจะปังก็ต่อเมื่อเรามีเสน่ห์ถ้าเราไม่ได้มีเสน่ห์หรือเราไม่มีความน่าสนใจในความธรรมดาของเราเลยมันเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ไม่มีใครจำเราอ่ะ แล้วเราทำทำไปทำไมถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วใครจำเราไม่ได้อะ มันก็ไร้ค่าดิอย่างนี้ แปลว่าฉันเป็นยังไงฉันก็ควรจะแสดงตัวตนของฉันออกไปแบบนั้นที่โพสต์ของฉันที่แบบหน้าไลฟ์ของฉันหน้าหน้าคลิปสั้นของฉันก็จะมีเรื่องขำบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยสลับกันไปไม่ได้โชว์แต่ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างเดียวความ fail มันก็มี เล่ากันเล่าสู่กันฟังอย่างสมมติครูว่าตอนนี้ไลฟ์สดอยู่อะ ไอ้ความที่แบบไม่ perfect ของครูมีไหมโคตรเยอะ เยอะมาก แล้วมานั่งสอนนั่งบอกนั่งนั่งนั่งแนะนำพวกคุณได้วันนี้ก็มาจากความไม่รู้มาก่อน ความไม่รู้มีมีมาเยอะเพราะคนจะเป็นครูได้หรือว่าแนะนำให้คนอื่นไปในทางที่ถูกต้องได้อะเขาต้องผิดมาก่อนเราเสมอ เออผิดเป็นครูเคยได้ยินปะ ผิดเป็นครูนั่นแหละเมื่อไหร่ที่เราผิดมากๆหรือเจอกับอุปสรรคเยอะๆเจอข้อผิดพลาดแบบบ่อยครั้งแล้วเราแก้มันได้แต่ละเปาะแต่ละเปาะ แล้วเราเอามาช่วยคนอื่นได้นั่นอะครู ครูหรือครูรู้ก็คือแบบฝึกจากความผิดพลาดแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่แบบรู้ขึ้นมาแล้วก็ไปบอกต่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยโพสที่ขึ้นไปอ่ะความน่าเชื่อถือมันมาจากประสบการณ์จริงของคุณ testimonial หรือภาพรีวิวไม่ใช่โชว์แต่ความสำเร็จเวลาที่ถ่ายผิดพลาดหรือกว่าจะได้แต่ละช็อตแต่ละซีนคุณต้องเก็บภาพเบื้องหลังเอามาทำ story ของคุณหน้าช่อง อะไรที่มันเป็นมุมมุมเบื้องหลังเนี่ยมันคือภาพ testimonial ที่มีมีพลังมากมีความน่าสนใจมากเฮ้ยที่เขาอ่ะทำได้พันเหรียญทำได้ห้าพันเหรียญนะเขาเหนื่อยนะเขามีอุปสรรคนะเขามี footage เป็นพัน footage เลยเป็นพันวิดีโอเลยที่เขาอ่ะต้องล้างมันออกให้หมดเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ สมมุติไปถ่ายงานทั้งวันน่ะ แล้วตั้งกล้องเป็น slow motion โอ้โห บรรลัยวิดีโอเลยอ่ะเป็นบรรลัยวิดีโอเลยคือแบบ วันนั้นทั้งวันมันตั้งเป็น slow motion น่ะทีมงานครูป้อมเคยเธอเคยเจอมาแล้วเคยทำมาแล้วเคย fail มาแล้ว ดังนั้นเราจะแบบเราจะ checklist กันก่อนว่าคุณตั้งกล้องถูกต้องหรือเปล่าในการที่คุณจะถ่ายงานทั้งวัน โหมดในการถ่ายทำของคุณอยู่ที่เลนส์ไหนเอออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะรู้กันเลยว่า พวกเราเคยทำ fail กันมาแล้วว่าไปถ่ายไปถ่ายมาทั้งวันน่ะ เจ็ดชั่วโมง มันกด slow motion หมด <laughs> แล้วมันไม่สามารถมันไม่สามารถเอาอะไรเราเอาทำอะไรได้อะนึกออกปะนอกจากเป็น background วิดีโอข้างหลังแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ เจ้าของเขา สัมภาษณ์มาแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงแปลว่าศูนย์เปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องเกิดการถ่ายซ่อมก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายกันเพิ่มเติมอีกอะไรอีกอะไรเงี้ย ก็ fail มาก่อนนะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่ fail fail อ่ะไอ้ที่แบบล้มเหลวอ่ะหรือทำไม่ได้อ่ะเอามาแชร์ให้ทุกคนดูด้วย อย่าหาแต่ความสำเร็จมาให้คนดูเพราะความเป็นมนุษย์เราจะน้อยลง โอเคปะเราจะได้แบบคุยกับกลุ่มเป้าหมายของเราได้แบบสนุกมากขึ้นนั่นเองค่ะ